หยดน้ำตา4EVE ครับ
อ้าว4EVE ค่ะทุกคนค่ะสายเจ็ดสาว น้องวุฒิมอบให้นะ เพลงหยดน้ำตานะคะ สุดยอดมาก
ของควรเป็นที่จาก4EVE นะครับ4EVE ได้รางวัลนะครับ
โอเค หยดน้ำตา ร้องด้วยสิช้าลงหน่อยได้ไหม
ครับไม่เคยให้ไปก่อน แต่เราได้รอและว่าใจน้ำตา ฉันต้องลอยไปฉันยังไม่ จะพูดที่ทำมา
ได้ไงอะทำได้ไงอะ เดี๋ยวให้รางวัลนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ขอก่อนหน่อย
เดี๋ยวก่อน โอ้โหรู้จักกอดด้วยกำลังใจให้นะคะน้องวุฒิเก่งที่สุดในโลกเลย เดี๋ยวคลิปเนี้ยจะแชร์ไปทั่วโลก ขอให้ลูกมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ลูกเป็นคนเก่งแบบนี้ตลอดไป ขอให้เป็นที่รักของทุกคน แล้วก็เป็นที่รักของพี่ TUKKY ด้วยนะ
แกบอก
อ่ะกอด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  ว่าไงนะว่าไงนะ
เพราะว่าข้อข่าวประเทศจะมีนารัน
เออ
แต่
เออ
และมีข่าวเลยว่า4EVE ได้รางวัล
อ่า
แต่วันนี้นะครับ เพราะว่าตัวภายในสี่ออสเตรเลีย
โอ้
ที่เทเวอร์
โอ้
นะครับ ตัวการข้างในไม่ต้องติดตาม4EVE ตั้งแต่
อืม
โซเชียลเลยนะครับติดต่อทุกๆติดต่อ
เออ
IG นะครับจะมีเพลงนี้ยอดน้ำตาตั้งแต่ได้รางวัลเพลงนี้นะครับ
อ่า ครับนี่น่ารัก
ติดตามข่าวไปเธอได้เลยครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับอุ้ย